สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ OPPO Reno 2 Series นะครับ ก็เครื่องรุ่นนี้นะครับบางเฉียบเลย ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นบัตรเชิญนะครับ OPPO Reno 2 นะครับจะเปิดตัวในวันพรุ่งนี้แล้ว เพราะว่าผมปล่อยคลิปวันที่ 8 ใช่ไหมวันที่ 9 เขาก็เปิดตัวนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูกันเฉยๆนะ ว่ามีงานเปิดตัวก็ราคาพวกนี้จะออกวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ของจริงของเราคือ นี่จ้า นี่คือ OPPO Reno 2F นะครับสงสัยไหมว่า F มาจากอะไรนะครับ F เนี่ยต้องบอกก่อนว่า OPPO เนี่ยเขาวาง position ของ Smartphone Reno Series ใหม่เลยนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ Reno มันมาแทนอะไรใช่ไหมคำตอบก็คือ Reno เนี่ยนะครับมาแทน F Series กับ R Series ณช่วงเวลานี้นะก็คือตอนนี้ OPPO จะหยุดการเปิดตัว F Series กับ R Series ก็คือ F Series รุ่นสุดท้ายก็คือ F11 Pro ใช่ไหม R Series คือ R17 เนี่ยก็ยังไม่มีหลังจากนี้ยังไม่มีแล้ว จะเป็น Reno แทนนะครับ โดย F Series เนี่ยจะกลายเป็น Reno 2F นะครับ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็น Reno 2 ก็คือแทน R Series นี่เองนะครับ ไม่ชักช้านะ ก็มาดูเลยดีกว่าว่า Reno 2F นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ราคาเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณสักหมื่นต้นๆนะครับ 12,000 13,000นะ รอราคาเปิดอีกทีนึง ผมเดาว่าอาจจะราคาออกมาใกล้ๆกับเจ้าV17 Pro เพราะว่า มันถือว่าเป็นคู่แข่งกันเลยก็ว่าได้นะครับ ข้างหน้าไม่มีอะไรเลย มีแค่แบบตัวคู่มือต่างๆ เราข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็จะมาเห็นกับตัวเครื่อง Reno 2F นะครับ ก็จะมีจุดเด่นของ Smartphone รุ่นนี้นะฮะ ก็คืออันดับแรกเลยคือกล้อง 48 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น Quad Camera คือมีกล้อง 4 ตัวแล้วนะครับ แล้วก็มี Ultra Night Mode 2.0 คือโหมดถ่ายกลางคืนนะครับ หน้าจอ 6.5 นิ้ว AMOLED นะครับ เป็นจอ AMOLED แล้วนะครับ Panoramic Screen ก็คือจอเต็มของ OPPO นั่นเอง รองรับ VOOC Flash Charge 3.0 นะครับ แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ RAM 8 ROM 128 GB แบบ UFS 2.1 นะครับให้ดูตัวเครื่องคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือพอเป็น Reno เนี่ยดีไซน์มันจะเหมือนกันกับ Reno ตัวแรกเห็นไหมนี่สวยงามใช่ไหมจะมีเส้นตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ Design for Reno นะครับ ก็มีกล้อง 4 ตัวนะครับ มีตัว O dot อยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวมาเล่าให้ดูอีกทีเรื่อง detail ต่างๆนะครับ พักไว้ก่อนมาดูอุปกรณ์ในตัวกล่องที่ให้กันมาบ้างนะครับ วันนี้เป็นคลิป Unbox นะ ก็จะมีเคส TPU แบบใสนะครับ ขนาดพอดีตัวเครื่องเว้นด้านบนไว้ เว้นไว้ไหมเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้เป็นหูฟังนะครับ หูฟังแบบ 3.5 เพราะตรงนี้มีพอร์ต แล้วก็สายชาร์จ VOOC Flash Charge นะครับ เป็นสีเขียวๆ ผมไม่ได้แกะให้ดูนะ แล้วก็อะแดปเตอร์ VOOC Flash Charge นะครับ ตัวนี้ 20 วัตต์เห็นไหมสีเขียวๆนะครับ เป็น connector แบบพิเศษ เฉพาะ VOOC Flash Charge เท่านั้นนะอุปกรณ์ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูตัวเครื่องกันนะครับ OPPO Reno 2F ที่เราได้รับมาเนี่ยเป็นสีที่ชื่อว่า Lake Green นะครับ ก็จะเหมือนสีเขียวของ OPPO Reno ตัวแรก หรือว่า OPPO Reno Sense Time Zoom เลยนะครับ มาวัสดุมันจะเป็นแบบ เป็นผิวแบบมันเงานะครับ ก็จะมีรอยนิ้วมือขึ้นได้ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะ มันจะมี texture เป็นเส้นๆๆอยู่ข้างหลังนะครับ ดูสวยงามดีนะครับ ด้านหลังก่อนเลยนะครับ มีกล้องทั้งหมดเนี่ย 4 ตัวนะครับ มีกล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล f 1.79 นะครับ มีกล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นเลนส์ mono กับเลนส์สำหรับถ่าย portrait นะครับ 2 ล้านพิกเซลทั้งคู่เลยก็จะอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีแฟลช LED มาให้ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครใช้ Reno มาจะรู้ว่ามันคือ O dot นะ O dot เอาไว้ทำไม O dot เอาไว้สำหรับป้องกันเลนส์กล้องเป็นรอยนะถามว่าทำไมถึงต้องป้องกัน เพราะว่า O dot เนี่ยมันจะปูดขึ้นมาจากตัวฝาหลังนิดนึง แล้วก็ Reno เนี่ยคอนเซปต์ของเขาคือออกแบบมาเนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงช่วงเลนส์ทั้งหมดเนี่ยมันจะเรียบเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ไม่มี O dot เนี่ยเวลาวางลงไปมันอาจจะเกิดปัญหาว่ากล้องเป็นรอยได้ ก็เลยเอา O dot มาแก้เวลาวางลงไปมันก็จะไม่สัมผัสโดยตรงนั่นเองนะครับ มาดูด้านหน้ากันบ้างครับ ด้านหน้าตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ Panoramic Screen ก็คือ 6.5 นิ้วแบบเต็มจอนะครับ ไม่มีติ่งไม่มีอะไรมีแค่พื้นที่มีค้างข้างล่างนิดเดียวเองนะ จอตัวนี้เป็น AMOLED แล้วนะครับ น่าจะถูกใจหลาย ๆ คนเลยล่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะเพื่อนๆจะไม่เห็นใช่ไหมว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่ามันฝังอยู่ใต้หน้าจอนั่นเองนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยเป็นจอ AMOLED เนี่ยสีสันมันก็สดใสนะ การแสดงผลอะไรคมชัดเลย ความละเอียดระดับ Full HD Plus นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความคมชัดนะ ส่วนกล้องหน้านะครับ ไม่มีใช่ไหมตามสไตล์ของ OPPO เลยนะครับ กล้องหน้าเนี่ยถูกซ่อนไว้นะครับ แบบนี้ นี่เห็นไหม แล้วสังเกตดีๆตอนมันเลื่อนขึ้นมานะ มันจะมีไฟเลี้ยวด้วย เปิดไฟเลี้ยวก่อน นี่สีเขียวนะเท่เลยนะครับ กล้องหน้าตัวนี้ 16 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ตามสไตล์ OPPO นะ ตัวนี้เขาบอกเลยว่าถ่ายเซลฟี่ก็ดี ถ่ายกล้องหลังก็ดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ มีตัวอย่างภาพถ่ายให้ดูด้วยนะคร่าวๆ ผมไปลองเดินถ่ายเล่นๆมา อันนี้เป็นโหมด night นะครับ คือต้องบอกว่า ตัว night mode เนี่ยด้วยความที่กล้องหลักมันเป็น f ค่อนข้างกว้างนะ เพราะฉะนั้นบางทีที่ถ่าย night mode เนี่ยถ้าแสงไม่มืดพอเขาก็ไม่เปิดให้ใช้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้ไปเดินแถวตรอกข้าวสารมากลางคืน อันนี้รูปนี้ night mode เลยผมจำได้ แล้วก็ night mode ของ Reno 2F นะมันใช้ได้กับทุกระยะเลยนะครับ จะเป็นซูม จะเป็น wide จะเป็น ultra wide ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคมใช้ได้เลยนะ ถ่ายอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมา อันนี้คือโหมดปกตินะครับ เพราะว่าผมถ่ายระยะปกติเนี่ยมันไม่ยอมเปิด night mode ให้นะ ในแสงประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็น ultra wide เปิด night mode ให้ก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับเลือกคนที่เน้นเรื่องกล้องนะครับ สำหรับชิปประมวลผลของ OPPO Reno 2F นะครับ ตัวนี้นะครับใช้ชิปประมวลผลจาก MediaTek นะครับ Helio P70 นะครับ RAM 8 แล้วก็ ROM 128 มั่นใจได้เลยว่ามันสามารถเล่นเกมได้อย่างแน่นอนนะครับ Helio P70 เนี่ยอาจจะอย่าเห็นเป็น MediaTek อย่าเพิ่งดูถูกมันนะ เพราะว่า OPPO เนี่ยเขามีตัว Game Boost เข้ามาช่วยนะครับ เพื่อเร่งเฟรมเพื่อทำให้เกมมันลื่นนั่นเองนะครับ อันนี้ผมลองเล่น ROV และ map ล่าสุดของเขาเนี่ยสามารถเล่นได้นะ แล้วก็ผมลอง test ด้วย Geekbench แล้วก็ frame rate ถือว่าทำมาได้น่าพอใจนะอยู่ที่ประมาณ 59-60 นั่นเองนะครับ ก็สำหรับ preview นะครับ OPPO Reno 2F นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะมี Reno 2 ด้วยนะ แล้วก็ส่วนรีวิวเต็มๆเนี่ยอันนี้อยากรู้เรื่องอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะรีวิวแบบจัดเต็มให้อีกทีนึงครับ เดี๋ยวบอกน้องแอมให้นะสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะคลิปนี้นะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้า ราคาเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ใน description วันพรุ่งนี้นะ ถ้ามันเปิดราคาปุ๊บก็จะบอกราคาเลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ